ดิจิมอนมายาที่มีพลังแห่งปาฏิหาริย์ตั้งแต่ยุคโบราณกาลมาแล้ว อุ๊กโคม่อน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับประเด็นพูดคุยจากเรื่องดิจิมอนในวันนี้นะครับ ผมมีดิจิมอนสองตัวมาพูดคุยให้กับทุกคนฟัง นั่นก็คือเจ้าอุ๊กโคม่อนแล้วก็บิ๊กอุ๊กโคม่อนนั่นเองครับ ซึ่งก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาคลิปสิ่งหนึ่งที่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าดิจิมอนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ปรากฏแวบๆนะครับ ถ้าเกิดว่าใครดูพวกแบบ trailer หรือพวกโปสเตอร์พวกนี้จะเห็นว่ามีอุ๊กโคม่อนอยู่ครับผม แต่ทีนี้เนี่ยเรื่องราวของอุ๊กโคม่อนที่ผมจะพูดคุยให้ฟังในคลิปนี้นะ ผมจะไม่แตะเนื้อหาอะไรที่อยู่ใน movie เลยครับ เรียกว่าพูดถึงโปรไฟล์ของเจ้าอุ๊กโคม่อนล้วนๆเลยนั่นเองครับ ซึ่งต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่ผมพูดถึงโปรไฟล์อย่างนี้ แม้ว่าจะไม่แตะเนื้อหาของใน movie เลย แต่สำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้ดู movie แล้วดูคลิปนี้ไปก่อน ท่านผู้ชมจะไปเจอเนื้อหาที่มันละม้ายคล้ายกับในคลิปนี้ คือแน่นอนว่าการเซตโปรไฟล์ของอุ๊กโคม่อนเนี่ยมันต้องเอาไปใช้ในอนิเมะอยู่แล้ว การจะมีสปอยเนื้อหาบางอย่างตรงกับความสามารถของอุ๊กโคม่อนเนี่ยก็คงเป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ดู แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่อยากรับรู้เรื่องราวอะไรก่อนที่จะไปดู movie เลย ก็ปิดคลิปนี้ก่อนได้นะครับ เก็บไว้ในดูภายหลัง แล้วก็ตามมาดูอีกทีหนึ่งก็ไม่ว่ากันครับผม เพราะที่จริงแล้วผมต้องบอกก่อนด้วยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับว่าผมเห็นโปรไฟล์อุ๊กโคม่อนตั้งแต่ช่วงก่อนที่ผมจะไปดู movie นะ และทีนี้ผมก็ตัดสินใจว่าผมไม่อ่านโปรไฟล์อะไรของมันก่อนเลย และหลังจากดู movie เสร็จมาแล้วมาดูโปรไฟล์ของอุ๊กโคม่อนอ่าโอเค มีอะไรบางอย่างที่เหมือนกับละม้ายคล้ายกับที่เขาจะสื่อใน movie ด้วย แต่สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ดูมาแล้วนะครับผมอยากจะรู้อีกมุมหนึ่งว่าอุ๊กโคม่อนในฐานะโปรไฟล์ของมันเนี่ยใน ดิจิมอน ดอท เน็ต มีเรื่องราวอะไรบ้างก็ไปดูในคลิปนี้กันได้เลยครับผม ซึ่งโปรไฟล์ของดิจิมอนตัวที่หนึ่งในคลิปนี้นะครับก็ต้องเป็นอุ๊กโคม่อน ซึ่งถ้าเอาโปรไฟล์จริงๆแล้วเขาเป็นดิจิมอนร่างเจริญวัยรูปแบบภูตยุคโบราณประเภทฟรีนะครับ ซึ่งการเป็นภูตยุคโบราณแล้วก็เป็นประเภทฟรีอันนี้ทุกคนจะได้เห็นกันในลักษณะที่ว่าพวกวีมอนวอร์มอนฮอกมอนพวกนี้ใช่ไหมครับ พวกเขาเนี่ยเป็นดิจิมอนที่มีเชื้อสายมาตั้งแต่ยุคโบราณประเภทมันก็เลยจะเป็นฟรี อุกโคมอนตัวนี้ก็เป็นประเภทฟรี แต่ทีนี้อุกโคมอนจะกลับมีโปรไฟล์ที่ลึกว่าเขาเป็นดิจิมอนตั้งแต่ยุคโบราณครับผม ซึ่งดิจิมอนยุคโบราณนี้ก็ยังพูดได้อีกว่าพวกดิจิมอนแบบแนวๆของ Ancient ใช่ไหมครับ พวก Ancient Greymon Ancient Garurumon หรือก็คือสิบนักรบไอ้พวกนั้นก็เป็นดิจิมอนยุคโบราณ หรือกระทั่ง Imperial Dramon Paladin Mode อย่างนี้ก็เป็นดิจิมอนยุคโบราณเหมือนกันครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอุกโคมอนก็เป็นดิจิมอนที่เรียกว่าอยู่มานานแล้วครับ โปรไฟล์ที่มีการบอกไว้สำหรับอุกโคมอนนะครับคือมันคือดิจิมอนมายาที่เคยมีตัวตนอยู่จริงเมื่อสมัยยุคโบราณกาลนานมาแล้วของโลกดิจิตอลซึ่งในสมัยนั้นนะครับผมก็มีดิจิมอนหลากหลายที่ใช้ชีวิตอยู่ตามปกติไป และทีนี้เนี่ยตัวอุกโคมอนได้มีการถูกค้นพบว่ามันมีตัวตนอยู่จริง แล้วมันก็เป็นดิจิมอนที่เรียกว่ามีพลังแห่งปาฏิหาริย์บางอย่างหลั่งไหลอยู่ในร่างกายของมันครับ ซึ่งถ้าเราดูรูปลักษณ์ของมันแล้วนะครับผมมันก็จะเป็นดิจิมอนที่เหมือนกับว่าเป็นตัวลอยมีลำตัวไม่มีขาแล้วก็มีแขนสองข้างแล้วก็มีหัวแล้วก็มีส่วนยืดของร่างกายออกมาเป็นหูออกมาเป็นขนเล็กๆน้อยๆมีดวงตาที่ก็ดูสมเป็นดิจิมอนทั่วๆไปนั่นแหละครับซึ่งความสามารถของมันที่เขาว่านะครับผมเขาบอกว่าอุกโคมอนเนี่ยมันเป็นดิจิมอนที่สามารถทำให้ความปรารถนาของคนอื่นนั้นเป็นจริงได้ครับซึ่งเรื่องราวการทำให้ความปรารถนาของคนอื่นเป็นจริงนี้นะครับทำได้ยังไงไม่มีใครรู้ครับผมทำได้ยังไงในที่นี้ก็ต้องแบ่งเป็นสองประเภทนะครับประเภทที่หนึ่งคือพลังของอุโคมอนทำไมมันถึงสามารถทำให้ความปรารถนาของคนอื่นเป็นจริงได้อันนี้ก็ไม่รู้ครับผมพลังของมันเป็นปริศนามากอย่างที่สองคือถ้าหากว่ามันทำได้จริงก็ไม่มีใครรู้วิธีการว่าเฮ้ยอุโคมอนเนี่ยมันคงจะไม่ทำให้ความปรารถนาของคนเป็นจริงพร่ำเพรื่อขนาดนั้นอยู่แล้วใช่ไหมอะไรแบบนี้นะครับแต่ข้อมูลก็พอจะ confirm ได้แล้วว่าอุโคมอนมันมีพลังปาฏิหาริย์แบบนั้นอยู่กับตัวมันจริงๆแต่ทีนี้นะครับก็ต้องยอมรับอีกว่าแม้จะเป็นโลกดิจิมอนก็ตามครับมันก็มีทั้งดิจิมอนที่ดีแล้วก็ดิจิมอนที่เลวดิจิมอนที่มีความโลภมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่ต้องการจะทำเป้าหมายของตัวเองให้เป็นจริงพวกดิจิมอนที่มีความโลภมีความต้องการเหล่านั้นก็จะเข้ามาใกล้ชิดกับอุกโคมอนเพื่อคาดหวังว่าจะได้ใช้พลังนั้นของอุกโคมอนครับซึ่งก็จะมีดิจิมอนบางตัวด้วยที่ถึงขั้นว่าเฮ้ยอุกโคมอนเขามีพลังที่ทำได้ขนาดนี้เขาเป็นตัวตนที่เป็นเทพเจ้าหรือเปล่านี่นะครับก็จะมีแบบเรื่องราวอะไรพวกนี้ที่มันบอกเล่าเกี่ยวกับตัวอุกโคมอนในยุคโบราณว่าเขาเป็นดิจิมอนที่มันอยู่เหนือสามัญสำนึกของโลกดิจิตอลไปแล้วครับซึ่งอย่างที่บอกนะว่าการที่อุกโคมอนถูกค้นพบข้อมูลตรงนี้มันก็ไม่ได้มีการบอกเป็นรูปธรรมแม้แต่นิดเดียวเลยว่ามีดิจิมอนตัวไหนมาใช้พลังของอุกโคมอนไปในทางไหนบ้างอุกโคมอนทำความปรารถนาของดิจิมอนตัวอื่นที่เข้ามาใกล้ชิดมันให้เป็นจริงในเชิงไหนอะไรยังไงนะครับไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยครับผมแต่ใช้คำว่ามันใช้พลังเนี้ยในยุคโบราณนานมาแล้วครับใช้มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนถึงขั้นจุดหนึ่งที่โลกดิจิทัลยุคโบราณนั้นต้องพบกับสิ่งที่เรียกว่าการทำลายล้างครั้งใหญ่ที่มันทำให้โลกดิจิตอลนั้นต้องสั่นคลอนมีดิจิมอนจำนวนมหาศาลต้องล้มตายไปจากศึกนั้นนะครับซึ่งศึกนั้นไม่ได้มีการระบุไว้แต่มันจะเป็นศึกอะไรอันเนี้ยเราพอจะอนุมานได้เดี๋ยวรอดูในโปรไฟล์ของอีกร่างหนึ่งของมันก็แล้วกันเนาะซึ่งเมื่อโลกดิจิตอลถึงจุดที่เจอกับภัยพิบัติครั้งใหญ่นั้นสู่การทำลายล้างอันมหาศาลที่ทำให้ดิจิมอนล้มตายไปนั้นนะครับเหตุการณ์นั้นถือว่าเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ทำให้อุกโคมอนต้องถูกลบหายไปหรือก็คือสูญพันธุ์ไปจาก digital world นั่นเองครับซึ่งถ้าเปรียบเทียบการเล่า story ของเขานะครับเอามานึกโยงกับโลกแห่งความเป็นจริงผมจะ feeling ประมาณว่าในโลกดิจิตอลเนี่ยเดิมทีแล้วมันเป็นเรื่องของ Data เรื่องของข้อมูลอะไรแบบนี้ใช่ไหมถ้าเป็นยุคปัจจุบันของเราก็คือเหมือนกับการค้นพบฟอสซิลอย่างนี้ในโลกดิจิตอลตาม lore story ของอุกโคมอนมันก็คงประมาณว่ามีคนไปเจอเศษข้อมูลบางอย่างที่บ่งบอกว่าเป็นตัวอุกโคมอนแล้วก็สืบค้นไปว่ามันมีพลังประมาณไหนอะไรแบบนี้นะครับและถึงแม้ว่าตัวของมันจะเป็นดิจิมอนที่ดูมีความสามารถเป็นปาฏิหาริย์ขนาดไหนก็ตามครับผมมันก็เป็นดิจิมอนตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องพูดถึงท่าไม้ตายของมันด้วยครับท่าไม้ตายของอุกโคมอนมีอยู่สองท่าครับท่าแรกมีชื่อว่า Whirlpool Spin ครับผมท่านี้คือมันก็จะหมุนตัวลอยอยู่กลางอากาศนั้นนะครับผมและหลังจากนั้นเนี่ยมันเอาตัวที่หมุนติ้ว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 ของมันพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายเสมือนเป็นลูกข่างครับส่วนอีกท่าไม้ตายหนึ่งจะมีชื่อว่า Liar Dream ครับผมซึ่ง Liar Dream นี้จะเป็นการใช้ลำแสงจากดวงตาของอุกโคมอนซึ่งต้องเป็นลำแสงที่ยิงไปเหมือนกับเป็นการสบตาของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับเมื่อสบตาของอีกฝ่ายหนึ่งด้วยลำแสงของท่าไม้ตาย Liar Dream นี้ ก็จะทำให้อุกโคมอนสามารถที่จะควบคุมดิจิมอนตัวนั้นได้ครับและดิจิมอนตัวต่อมานะครับผมดิจิมอนตัวนี้จะมีชื่อว่าบิ๊กอุกโคมอนครับบิ๊กอุกโคมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดรูปแบบภูตยุคโบราณประเภทฟรีครับซึ่งในตัวนี้มีประเด็นนิดนึงนะครับผมชอบชื่อมันมากคือบิ๊กอุกโคมอนนะอุกโคมอนตัวใหญ่นะครับซึ่งต้องบอกว่ารูปลักษณ์อะไรพวกนี้จะดูมีความละม้ายคล้ายเดิมนะครับหมายความว่าลำตัวของบิ๊กอุกโคมอนมันก็ยังดูแบบเป็นทรงของอุกโคมอนอยู่ใช่ไหมแล้วตัวแขนของมันก็จะเหมือนกับเป็นแขนยืดๆออกมาสองด้านแล้วทีนี้มันก็มีส่วนหัวเรียกว่าโดยรวมมาเหมือนเดิมนะครับแต่ต้องบอกเลยว่าขนาดของบิ๊กอุกโคมอนโคตรใหญ่คือเขาจะใช้คำว่าใหญ่กว่าอุกโคมอนเป็นร้อยเท่าได้เลยครับโดย story การเกิดของบิ๊กอุกโคมอนนะครับเขาบอกว่าในชั่วพริบตาที่มีการทำลายล้างครั้งใหญ่ที่ผมพูดไว้ในโปรไฟล์ของอุกโคมอนตอนนั้นนะครับเขาบอกว่าชั่วพริบตาหนึ่งที่ดิจิมอนจำนวนมหาศาลได้จบชีวิตลงไปความเศร้าความกลัวของดิจิมอนเหล่านั้นได้มาหลอมรวมกับตัวของอุกโคมอนแล้วก็กำเนิดขึ้นกลายเป็นดิจิมอนตัวนี้ครับซึ่งความเจ็บปวดความเศร้าใจที่ให้กำเนิดเป็นบิ๊กอุกโคมอนตัวนี้นะมันเหมือนกับจะมีพลังบางอย่างที่บ่งบอกถึงการอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปซึ่งดั้งเดิมของอุกโคมอนที่เขาเป็นดิจิมอนที่สามารถทำให้ความปรารถนาของดิจิมอนนั้นเป็นจริงได้ครับอันเนี้ยมันก็เหมือนกับใส่เป็นความปรารถนาว่าดิจิมอนอยากจะมีชีวิตอยู่ต่อไปใช่ไหมเมื่ออุกโคมอนได้มีการรับพลังความปรารถนาที่จะมีชีวิตรอดของดิจิมอนเหล่านั้นมากลายเป็นร่างนี้เสร็จปุ๊บอะครับว่ากันว่านะมันเกิดเป็นสายโยงบางอย่างที่ทำให้เป็นดิจิทามะแผ่ไปทั่วท้องนภาเลยครับผมเหมือนกับว่าดิจิมอนที่ตายไปปุ๊บเนี่ยต้องการมาเกิดใหม่ทันทีโดยลักษณะการเกิดใหม่ของพวกดิจิมอนก็คือการกลายเป็นดิจิทามะใช่ไหมครับซึ่งเหตุการณ์นั้นเขาบอกว่าบิ๊กอุกโคมอนมีการแผ่สายระยงระยางแล้วก็มีดิจิทามะต่างๆนานาห้อยลงมาซึ่งอันเนี้ยในแง่ของโลกดิจิตอลก็ไม่รู้ว่าเขาไปสืบข้อมูลอีท่าไหนถึงรู้ว่ามีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแต่เหตุการณ์ต่อมาที่มันก็ควรจะอธิบายได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นต่อจากนั้นนะครับก็ไม่มีบอกนะคือเขาใช้คำว่าหลังจากดิจิทามะนับร้อยนับพันที่มีการเตรียมมาเกิดใหม่หลังจากเหตุการณ์ทำลายล้างครั้งนั้นนะครับมันไม่มีข้อมูลที่สามารถบ่งบอกได้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยดิจิทามะเหล่านั้นได้มาเกิดใหม่อะไรหรือเปล่านะครับผมอ่ะก็ถือว่าเป็นปริศนาอันนึงที่อยู่ในโปรไฟล์ของ Big อุกโคมอนตัวนี้ไปนี่เองครับโดยที่ว่าก็จะมีข้อสันนิษฐานตามมาอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับนั่นก็คือว่าตัวของอุกโคมอนที่ได้รับความปรารถนานั้นแล้วก็กลายเป็นบิ๊กอุกโคมอนตัวนี้หลังจากเหตุการณ์นั้นเป็นยังไงไม่รู้อย่างที่ว่าไปและทีนี้เนี่ยบิ๊กอุกโคมอนก็หมดพลังณเวลานั้นไปแล้วก็สลายไปจาก digital world ไม่มีการค้นพบตัวของอุกโคมอนหรือบิ๊กอุกโคมอนอีกเลยครับทีนี้การที่ตัวของบิ๊กอุกโคมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดนะครับอันนี้เขาบอกว่าคำว่าร่างสุดยอดของบิ๊กอุกโคมอนตัวนี้เป็นภาพลวงตานะในความหมายคือในโลกดิจิทัลแม้จะนิยามว่าบิ๊กอุกโคมอนเป็นร่างสุดยอดก็จริงแต่เป็นเพราะว่ามันมีตัวอ้างอิงจากดิจิมอนในยุคนั้นครับผมนั่นก็คือดิจิมอนที่เป็นสิบนักรบในตำนานนั่นเองครับนี่มีโปรไฟล์เกี่ยวกับสิบนักรบในตำนานเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้เราพอจะคาดเดาได้ไหมว่าในโลกดิจิทัลยุคโบราณที่มันเกิดภัยพิบัติแล้วก็การทำลายล้างอันมหาศาลมีดิจิมอนตายเป็นจำนวนมากอย่างนั้นนะครับมันเป็นศึกของสิบนักรบในตำนานกับลูเจมอนที่เราเคยฟังมาหรือเปล่าหนอนะซึ่งในยุคนั้นนะครับดิจิมอนร่างสุดยอดยุคแรกก็คือจะเป็นสิบนักรบในตำนานและทีนี้เนี่ยตัวของบิ๊กอุกโคมอนเขาวัดพลังได้ว่ามีพลังเทียบเท่ากับดิจิมอนสิบนักรบในตำนานตอนนั้นครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของบิ๊กอุกโคมอนไม่นับว่าเป็นร่างวิวัฒนาการของอุกโคมอนที่มันเกิดจากการสะสม Data บางอย่างกลายเป็นดิจิมอนที่มีร่างวิวัฒนาการไปแต่มันเกิดจากเหตุการณ์ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ ว่ามีพลังปรารถนาของดิจิมอนต่างๆนานามารวมกันจึงกลายเป็นร่างนี้ที่มีพลังเทียบเท่ากับดิจิมอนร่างสุดยอดเพราะฉะนั้นแล้วการที่เขียนว่าอุกโคมอนเป็นดิจิมอนร่างสุดยอดนั้นให้เข้าใจว่าเป็นการเปรียบเปรยพลังไว้เฉยๆกันละกันเพราะข้อมูลเขาก็เขียนกำกับไว้เลยว่าสุดท้ายแล้วเราก็ไม่สามารถยืนยันได้ว่าเจ้านี่มันเป็นดิจิมอนที่ถือว่าเป็นร่างสุดยอดจริงๆไหมในส่วนท่าไม้ตายของ Big อุกโคมอนท่าไม้ตายจะมีชื่อว่า Violent Punisher ครับ Violent Punisher จะเป็นท่าไม้ตายที่มันจะมีส่วนงอกออกมาตามร่างกายเหมือนเป็นหนวดปลาหมึกพุ่งเข้าโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งครับผมซึ่งลักษณะการโจมตีจะค่อนข้างโหดร้ายนะครับคือเขาใช้คำว่ามันจะพุ่งเข้าไปทุบศัตรูจนกว่าจะตายหรือเอาไปรัดศัตรูจนร่างศัตรูเละเทะไปเลยทีเดียวเชียวครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของอุกโคมอนแล้วก็บิ๊กอุกโคมอนนะครับผมถ้าผู้ชมฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับใครที่เคยดู movie มานึกอะไรออกบ้างหรือเปล่าว่าเฮ้ยมันมีเรื่องราวที่ตรงกับโปรไฟล์ของมันในบางจุดบางจุดบางจุดอย่างเงี้ยใครนึกอะไรออกอยากจะมาพูดคุยเกี่ยวกับประเด็นสปอยผมว่าตอนนี้ก็คงสปอยกันได้แล้วแหละนะเพียงแต่ว่าอาจจะใส่วงเล็บสปอยไว้นิดนึงเพื่อให้คนที่เห็นผ่านๆแวบๆเขาจะได้รู้ทันถ้าเขาไม่ต้องการอ่านสปอยในส่วนตัวผมก็ยังขอ no comment ก่อนละกันนะครับผมเพราะถ้าใครติดตามช่องผมมานานจะพอรู้ว่าถ้าทำได้ผมมักจะแยกโปรไฟล์ของดิจิมอนตามของแบบ ดิจิมอน ดอท เน็ต ตาม Lore Story แยกออกจากข้อมูลของที่อยู่ในอนิเมะนะครับเพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็ข้อมูลจะไม่ตีกันเพราะถ้าใครดูดิจิมอน movie มาแล้วก็คงพอจะรู้นะครับว่าข้อมูลหลายอย่างมันก็ไม่ได้ตรงกับใน movie ซะขนาดนั้นแต่อันนี้มันเป็นข้อมูลที่เขาเซตมาว่าอุกโคมอนกับบิ๊กอุกโคมอนจะมีข้อมูลแบบนี้ในโลกดิจิตอลนั่นเองครับโอเคเนาะสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ